หรือเปล่า หรือว่าเด็กอุปทานไปว่าได้รับประทานยาแล้วก็เหมือนดีขึ้น แต่วันนั้นดิฉันก็เลยไปเยี่ยมเด็กที่บ้านนะคะ ปรากฏว่าเด็กบอกได้เลยว่า ไม่ปวดท้องแล้ว ดิฉันก็เลยถามว่าเวลารับประทานอาหารไปเออรับประทานอาหารแล้วทานยาเป็นยังไงลูก ทานยาหลังอาหารกี่นาที เด็กหกขวบเขาจะพอรู้เรื่องนะคะ เขาก็บอกว่าหลังทานอาหารเสร็จ เขาก็กลับมานั่งที่โต๊ะเรียน หรือว่าคุยกับเพื่อนสักแป๊บหนึ่งเขาก็เอายาขึ้นมารับประทาน ซึ่งคุณครูก็รู้ด้วย ปรากฏว่าอาการที่เกิดขึ้นตรงกับคุณสมบัติหรือประสิทธิภาพของเจสแคร์เลยนะคะ เขาบอกว่าขณะที่เขารับประทานไป บางทีเขาก็เลอนะคะ เลอเยอะมาก เอิกเอิกเลย ปกติเด็กเนี่ยจะไม่ค่อยเรอ เขาบอกเขาเลอบ่อยมากเลย แล้วเขาก็ผายลมบ่อย จนเพื่อนเขาล้อว่าตอนนี้แบบทำไมเป็นคนแบบผายลมบ่อยจังก็เลยล้อกันเด็กๆนะคะ เขาบอกว่าเขามีความสุขมากเวลาเขาเลอแล้วก็ผายลม ซึ่งทุกครั้งเขาจะไม่เคยมีอาการแบบนี้ พอเด็กทานไปสองกล่อง อาการดีขึ้นอย่างที่ไม่น่าเชื่อนะคะ เพราะว่าอาจจะเริ่มเป็นแล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะไม่เป็นที่กระเพาะอาหาร เพราะหลังจากที่เขาผายลมแล้วก็เลอเป็นประจำแล้ว การรับประทานอาหารของเขาไม่มีอาการแสบท้องเลย นี่เป็นเคสที่ดิฉันคิดว่าอ๋อประทับใจมาก แล้วก็เหมือนตัวเองได้ทำบุญนะคะ ค่ะ แล้วรายที่สามนี้เป็น นักธุรกิจตำแหน่ง Ruby Star ของเรานี่เองนะคะ มาปรึกษาดิฉันจากการที่เธอใช้ผลิตภัณฑ์ความงามมา แล้วประมาณสองปีนะคะ สิวก็ไม่หายสักครั้งหนึ่ง พอจะหายก็ขึ้นอีกทั้งแก้มแล้วก็มุมปาก ดิฉันเคยบรรยายผลิตภัณฑ์เจสแคร์ให้เธอฟังหลายครั้ง แต่เธอก็ยังไม่ยอมบริโภคนะคะ แต่มีวันหนึ่งได้ไปอบรมที่ห้อง Ruby Star Manager ซึ่งดิฉันเป็นวิทยากรอยู่ วันนั้นเธอตอบคำถามแล้วก็ได้ที่หนึ่งและชนะเลิศไปในกลุ่มนั้น แล้วก็ได้เจสแคร์เป็นของกำนันนะคะ แล้วก็ได้ไปบริโภคเต็มที่สองกล่องในเวลาหนึ่งเดือน ปรากฏว่าสิวที่ไม่เคยหายมาเลยในสองปีนะคะ ยุบลงจนเห็นชัดเจน แล้วเธอก็มาหาดิฉันพร้อมกับใบหน้าที่ ปราศจากสิวแล้วนะคะ เพียงแต่เพียงแต่มีรอยสิวอยู่นิดหน่อย เธอเซอร์ไพรส์มากนะคะ จากการที่ได้บริโภคเจสแคร์ชิ้นนี้ไป และเธอก็ได้ไปบอกเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน คือ Ruby Star ด้วยกันได้มาบริโภคร่วมกันอีกหลายคนนะคะ นี่คือสิ่งประทับใจที่ได้จากผลิตภัณฑ์เจสแคร์แล้วนอกเหนือจากนี้เยอะแยะมากมายนะคะ ที่มีลูกค้าหรือสมาชิกมาปรึกษาดิฉัน นี่เป็นเคสที่ดิฉันประทับใจแล้วก็อยากจะเล่าให้ ทุกท่านฟังนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเจสแคร์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยิ่งใหญ่มากถ้าใครมีระบบทางเดินอาหารไม่ดี ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อนะคะ หรือแม้แต่รับประทานอาหารไปแล้ว อาหารย่อยยาก ขับถ่ายไม่ปกติเหล่านี้นะคะ ผิวพรรณไม่ผ่องใส รับประทานเจสแคร์ควบคู่กับออร์แกนิกไปเลยค่ะ จะทำให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกชนิดที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของพวกคุณ เพราะศาสตร์แผนโบราณหรือแนวธรรมชาติบำบัดเนี่ย ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่สำคัญที่สุด ถ้าระบบย่อยอาหารดีแล้ว โรคเสื่อมต่างๆก็จะไม่มาเยือนคุณนะคะ และชิ้นสุดท้ายที่ดิฉันจะนำเสนอในช่วงนี้นะคะ คือผลิตภัณฑ์นาริสค่ะ นาริส ผู้ค้นพบสูตรครั้งแรกเลยคนแรกนะคะ คือ professor รันเสี่ยวฟง ซึ่งเจ็ดชั่วอายุคนของท่านเป็นอายุรแพทย์ แล้วก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์แผนโบราณปักกิ่ง แต่ปัจจุบันนี้ท่านอายุมากแล้วนะคะ ก็เลยหยิบยื่นสูตรนี้ให้ professor เวงหวีเจียนเป็นผู้ ดูแลแล้วก็ถ่ายทอด แล้วก็ทำสินค้าออกสู่ประชาชนสืบต่อจากท่านนะคะ นาริสเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญไม่แพ้สองชิ้นที่พูดมานะคะ เพราะว่าถ้าจะให้สุขภาพดีรับประทานสามชิ้น ซึ่งดิฉันจะใช้ชื่อมันว่าสินค้าสามทหารเสือเนี่ยให้เป็นประจำเพื่อการปรับความสมดุลของร่างกาย เพื่อฟื้นฟูระบบให้ร่างกายเราปกติก่อน ก่อนที่จะรับประทานสินค้าชิ้นอื่น นาริสมีความสำคัญอย่างไรต่อร่างกายของคนเรานะคะ เมื่อรับประทานนาริสเข้าไปแล้วจะไปทำให้ปรับระบบหยินหยางของร่างกายให้เข้าสู่ระบบธรรมชาติ ไม่ให้ร้อนเกินไป ไม่ให้หนาวเกินไปนะคะ ไม่ให้ร่างกายเราผิดปกติไปจากภาวะ อุณหภูมิของแต่ละฤดูที่เราเจอนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของนาริสมีดังต่อไปนี้ค่ะ และส่วนประกอบสำคัญที่ประกอบเป็นนาริสนะคะ ประกอบด้วยสมุนไพรหลายชนิด ชนิดแรกก็คือโสมเกาหลีค่ะ ชนิดที่สองหงจิงเทียน ชนิดที่สามโยฉงหยง ชนิดที่สี่ไผ่หยกค่ะ ชนิดที่ห้าซานฉา ชนิดที่หกไปซั่ว ชนิดที่เจ็ดหนีเจินจือ ชนิดที่แปดอู่เว่ยจือ ชนิดที่เก้าซัวจูยู ชนิดที่สิบเหลียนจือชิง และสุดท้ายนะคะโสมอเมริกันค่ะ จากประสิทธิภาพของสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิดนี้นะคะ รวมตัวกันเป็นนาริส เป็นผลิตภัณฑ์นาริส เมื่อเรารับประทานนาริสเข้าไปเป็นประจำ บำรุงร่างกายของเรานะคะ ก็คือบำรุงธาตุทั้งห้าที่แทนด้วยอวัยวะหลักที่ ในร่างกายของคนเรา ถ้าอวัยวะหลักทั้งห้าของคนเราทำงานได้ประสานกันอย่างปกติ จะทำให้ชีวิตเรามีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ยืนยาว อวัยวะหลักที่ดิฉันพูดถึงนี้ก็คือ ตับไตหัวใจม้ามปอด อย่างเช่นเมื่อเรารับประทานนาริสเป็นประจำนะคะ จะทำให้ตับทำหน้าที่ของเขาอย่างปกติก็คือเก็บกักพลังงานเอาไว้เสริมเมื่อเวลาขาดแคลนนะคะ และสร้างน้ำดีเพื่อที่จะไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี และผ่านมาที่ท่อน้ำดีลงไปสู่กระเพาะอาหาร ช่วยในการย่อยอาหารประเภทไขมัน เพราะฉะนั้นถ้าตับแข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ปราศจากโรคไวรัสตับอักเสบด้วยนะคะ ไตไตมีหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากร่างกาย กรองสารพิษออกจากร่างกาย ถ้าไตของคนเราเสื่อมหรือไม่แข็งแรง ก็จะทำให้ระบบต่างๆ หรืออวัยวะหลักทั้งห้าอาจจะเกิดความเสื่อมมาภายในเวลาอันรวดเร็วด้วย เพราะว่าสารพิษจากการที่ไตกรองได้ไม่ดีนะคะ จะกลับคืนสู่อวัยวะหลักที่ส่งมา และอวัยวะหลักชนิดที่สามนะคะก็คือหัวใจ หัวใจมีหน้าที่บีบรัดสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกาย ถ้าหัวใจเราไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะบีบรัดตามปกติ เพราะว่าหัวใจทำงานด้วยระบบไม่ถูกการควบคุมด้วยระบบประสาทคือ involuntary system นะคะ เพราะฉะนั้นมีเลือดหรือไม่มีเลือดหัวใจก็จะบีบ บีบเลือดออกจากหัวใจ ถ้าจำนวนเลือดไม่พอ หัวใจบีบบ่อยๆ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจโต และก็เป็นโรคหัวใจโตในที่สุด และบีบเป็นประจำไม่มีเลือดออกก็จะเกิดหัวใจขาดเลือดนะคะ บีบถี่เกินไปก็ทำให้เกิดหัวใจขาดเลือด เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรารับประทานนาริสเป็นประจำ จะทำให้หัวใจเราแข็งแรง แล้วก็ไม่เป็นโรคหัวใจ ไม่เป็นโรคโลหิตจางด้วยนะคะ ม้ามล่ะคะ ม้ามเป็นอวัยวะหลักชิ้นที่สี่ที่ทำหน้าที่ในการผลิตเม็ดเลือดแดงด้วย และทำลายเม็ดเลือดแดง ที่หมดอายุของมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยนะคะ ร่างกายจะส่งมาทำลายที่ม้าม ถ้าม้ามมีประสิทธิภาพไม่ดีพอนะคะ ม้ามก็จะทำลายเม็ดเลือดแดงที่หมดอายุไม่ได้ ก็จะเกิดเป็นม้ามโต ม้ามโตก็จะเป็นแหล่งเก็บกักเชื้อโรคของร่างกาย เพราะฉะนั้นจึงสำคัญมากที่เราจะต้องรับประทานนาริสเพื่อบำรุงอวัยวะหลักเหล่านี้ นอกจากม้ามแล้วนะคะ ที่สำคัญในร่างกายอีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปอดนะคะ ปอดเป็นอวัยวะหลักที่ใหญ่แล้วก็ยืดหยุ่นได้ ปอดมีหน้าที่ในการฟอกโลหิตเสียให้เป็นโลหิตดี และโลหิตดีเหล่านี้ก็จะถูกลำเลียงถูกส่งไปที่ตามเส้นเลือดไปไว้ที่หัวใจอีก เพื่อที่หัวใจได้บีบไปเลี้ยงร่างกายอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าปอดไม่ดี การฟอกโลหิตก็ไม่ดี ก็คือการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ในถุงลมปอดไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระเกิดขึ้น ทำให้เป็นได้ตั้งแต่โรคปอด มะเร็งปอด หรือโรคปอดต่างๆตามมานะคะ เพราะฉะนั้น การรับประทานนาริสสมุนไพรทั้ง สิบเอ็ด ชนิดจะแบ่งหน้าที่การทำงาน บางกลุ่มจะบำรุงตับ บางกลุ่มจะบำรุงไต บางกลุ่มบำรุงหัวใจ บางกลุ่มบำรุงม้าม และบางกลุ่มบำรุงปอดนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่ออวัยวะหลักทั้งห้าถูกบำรุงด้วยสมุนไพรเหล่านี้ เขาก็จะแข็งแรง เขาก็จะทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ ถ้าอวัยวะหลักห้าอย่างนี้ทำงานสมดุลกันเมื่อไหร่นะคะ ร่างกายเราก็จะไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เพราะฉะนั้นการทำงานของนาริสเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกาย ที่ร่างกายสร้างขึ้นมาในการในการใช้อวัยวะหลักเหล่านี้อยู่แล้ว แต่นะคะทำไมจึงจำเป็นจึงต้องบริโภคนาริสล่ะ ในเมื่ออวัยวะหลักเหล่านี้ทำงานทุกวันนะคะทำงานทุกวันความเหนื่อยล้าหรืออนุมูลอิสระก็มีโอกาสที่จะเกาะติดบริเวณอวัยวะหลักทั้งห้านี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการบำรุงด้วยนาริสเป็นประจำ จะทำให้อวัยวะหลักเหล่านี้แข็งแรงสมบูรณ์ทำหน้าที่ของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในนั้นก็คือขับอนุมูลอิสระออกจากอวัยวะคือตัวของมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นรับประทานนาริสเป็นประจำ ลูกค้าจึงมีอาการไม่ป่วยง่าย ไม่เป็นหวัดนะคะ หายใจสะดวก ผิวพรรณดีนะคะ สดชื่น แข็งแรง แล้วก็เป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ เพราะงั้นเราเห็นเลยว่าจากคนที่มีอาการหงุดหงิดง่าย ผอมแห้งแรงน้อย รับประทานอาหารไม่ได้นะคะ หรือว่า ตัวเย็นจัดเมื่อเวลาถูกถูกลมฝน หรือว่าขี้ร้อนจัดเมื่อเวลามีอากาศมีแสงแดดออก พวกนี้ทำให้ถือว่าเป็นสัญญาณของร่างกายไม่สมดุล หรือคนที่มีภาวะที่ทำงานยังไม่ถึง ครึ่งวันก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นเป็นสัญญาณของอวัยวะหลักทำงานไม่สมดุลกัน หรือว่าอวัยวะหลักเหล่านั้นส่งสัญญาณให้เรารู้ว่าเขาเริ่มมีพยาธิสภาพเกิดขึ้นในตัวของเขาอาจจะมีอนุมูลอิสระเกาะนะคะทำให้เซลล์ของอวัยวะนั้นๆเสื่อม เพราะฉะนั้นการบำรุงด้วยนาริสจึงเป็นทางเลือกเดียวในปัจจุบันที่ทำให้ครบทั้ง องค์รวมของอวัยวะหลักเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้น นักขายทุกท่าน ถ้าพวกท่านไม่ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นาริสพวกท่านจะไม่รู้เลยว่าประสิทธิภาพสูงสุดของนาริสเป็นอย่างไรนะคะสำหรับตัวดิฉันเองแรกเข้าสู่บริษัทคังเซนเคนโกเป็นคนเหนื่อยง่ายค่ะ เพราะว่าอดีตเคยเป็นคนหัวใจขาดเลือด และหายแล้วจากการบริโภคสินค้าคังเซนมาระยะหนึ่ง พอดิฉันได้ศึกษานาริสอย่างจริงจัง ดิฉันก็บริโภคก่อนนอนวันละสองเม็ดพร้อมกับน้ำอุ่นนะคะ หลังจากที่ดิฉันบริโภคนาริสติดต่อกันสามเดือนนะคะมีความรู้สึกว่าจากการที่ดิฉันเป็นคนเหนื่อยง่ายแล้วก็อยู่ในภาวะแดดร้อนๆไม่ได้นะคะมีอาการดีขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าหายหงุดหงิดนะคะและระหว่างวันเนี่ยทำงานได้ตลอดวันและพอดิฉันบริโภคครบหกเดือนเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าผมนะคะผมปกติดิฉันเป็นคนผมหยิกแล้วก็ฟูปรากฏว่ารับประทานนาริสไปประมาณสักหกเดือนผมเริ่มมีน้ำหนักขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมเหมือนเดิมนะคะนี่เห็นจากตัวเองเลยและเล็บที่เคยเปราะก็ดีขึ้นนี่เป็นสัญญาณว่าอวัยวะหลักเราทำงานสมดุลกันไม่มีอนุมูลอิสระเกาะตามอวัยวะอวัยวะหลักนั้นๆนะคะมันก็ส่งผลไปถึงอวัยวะรองของเราด้วยอย่างเช่นสมองและกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของนาริสวันนี้เป็นทางเลือกเดียวที่มีใน ยาแผนปัจจุบันและยาแผนโบราณนะคะ ที่ไปบำรุงอวัยวะหลักเลยทั้งห้า ถามว่านาริสเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรยาอาจจะมีบางคนถามว่า ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรยารับประทานต่อเนื่องกันมีผลเสียต่อร่างกายไหม นาริสเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรยาก็จริงนะคะแต่ทำมาจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสารเจือปนไม่มีสารพิษตกค้างแต่สมุนไพรยาตามหลักธรรมชาติบำบัดเขากำหนดไว้ว่าถ้ารับประทานแล้วสุขภาพดีขึ้นให้หยุดก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนตัวดิฉันเองก็เหมือนกัน รับประทานไปติดต่อกันหกเดือนดิฉันรู้ตัวเองว่านอนหลับสบายนะคะไม่วิตกกังวลแล้วก็อยู่ในสภาพบรรยากาศได้ตามปกติดิฉันก็เลิกรับประทานนาริสแล้วก็เมื่อไหร่ที่ดิฉันมีความรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยง่ายหรือดูว่าตัวเองอ่อนแอลงดิฉันก็จะกลับมารับประทานใหม่โดยพอร่างกายดีขึ้นอีกดิฉันก็หยุดรับประทานเพราะฉะนั้นการรับประทานนาริสไม่จำเป็นจะต้องรับประทานตลอดชีวิตค่ะอาการดีแล้วเลิกได้ถ้ากลับมาเป็นอีกค่อยรับประทานนะคะ ถามว่านาริสเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสมุนไพรยา